เราไม่สามารถ
ไปไม่ได้
ได้ เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว เราไม่สามารถ
ไปไม่ได้
ได้ เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว มันเยอะมาก ตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องต้องการออกจากบ้าน
เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา พี่พี่ถ่าย พี่ดูอ่ะ อ่ะพี่ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบนี้โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอ กำลังเราไม่พอได้ไหม ทุกคนต้องการตอนนี้ทุกคนต้องการ มัน ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
ออกซ้ายเดี๋ยวออกซ้ายออกซ้ายเราเดียว ออกซ้ายตีวงครับ
เหี้ย